อะไรสมมุตินะสมมุติให้ฟังว่าผมก็ท่องอาณาจักรไปทั่วเลยตอนนี้ผมอยู่ในธรรมชาติแมกไม้ขุนเขาป่าลำเนาไพรอยู่ในป่าดงดิบ ที่ยาวนานดึกดำบรรพ์มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็รัชกาลที่5เขามาสร้างแถวนี้ไว้เป็น กิโลเมตรที่1ของประเทศไทยนะ ผมอยากจะพูดอย่างนี้ มันเหนื่อยนะเนี่ย การสอนธรรมะเนี่ยผมว่าพระพุทธเจ้าท่านก็คงจะเหนื่อย พระอัครสาวกท่านก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันแต่ท่านไม่ท้อนะจ๊ะคือเหนื่อยแต่ไม่ท้อนะจ๊ะ ผมก็อยากจะเป็นจุดนั้นเหมือนกันที่จะบอกคุณว่าพระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็เหนื่อยแม่ชีท่านก็เหนื่อย นะ แล้วก็ แต่ผมไม่ท้อไง ใครจะท้อท้อไปเพราะว่าท้อแท้มันไม่ได้อยู่ที่ผมท้อแท้อยู่ที่ประเทศจีนนะ มันเป็นจุดหนึ่งที่ผมจะบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ฌาน4แล้วจะตุ ตยฌาน มันเป็นอะไรที่ แสงแดดแผดเผาเราก็ไม่กลัว ลมมาเราก็ไม่กลัว ผีจะมาเรายังไม่กลัวเลย เทวดาเขามาขอส่วนบุญเราก็ไม่กลัวแต่ปัญหาประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ คุณลง คือ4 3 2และ1แล้วค่อยๆผ่อนคลายอารมณ์ ผ่อนคลายใจกลับมาอยู่ในฌานที่1คือปฐมฌานได้ไหม พอปฐมฌานเสร็จถอดฌานออกมาเป็นมนุษย์ปุถุชน และเป็นคน บางคนน่ะไปถึงฌาน4ไม่ได้เพราะยังเป็นคนอยู่ก็อยู่แค่ปฐมฌานกับทุติยฌานแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยสูงส่งแล้วเลิศเลอประเสริฐศรีแล้วมันยังมีฌาน3ฌาน4ที่น่ากลัวแล้วจะต้องน่ากลัวกว่านั้นอีกคือปัญหาคือลงฌานได้ไหม4 3 2และ1แล้วก็กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมใช้ชีวิตปกติ นะครับเหมือนเดิม นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีสิ่งเร้าไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามอ่ะพูดง่ายๆอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดลม ฟ้าตีน หรือว่าน้ำขึ้นน้ำลง และ ผู้คนต่างๆมากมายที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนผ่านมาหรือว่าจะเป็นเรือบดเรือกลเรือยางอะไรก็แล้วแต่ที่เขากำลังหาปลาอยู่หากุ้งหาหอยหาปูหาปลาตรงนี้ นะนกอีกนางนวล จ้าสารพัดสารเพ กลับมาอยู่ในโลกมนุษย์ได้ไหม นะครับเมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยหัวผมเนี่ยเหนียวมากเลยตอนนี้เพราะว่าอะไร ผมยังกลับมาเป็นโลกมนุษย์เหมือนเดิม นะครับไม่ได้ไปหลงฌานอะไรไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนมาก็กลับมาแล้วก็มาพูดกับพวกคุณได้เหมือนเดิม ปัญหาก็คือทำยังไงให้มันนิ่งสงบอยู่ในธรรมชาติได้ทำยังไงก็ได้ให้ความสุขมันอยู่ที่เราเราไม่ต้องยืมความสุขที่ใคร ทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเราไม่เดือดไม่ร้อน ไม่รนไม่ทุรนทุราย สมมติคุณมีความรัก แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันเดือดร้อน สมมติว่าคุณแอบชอบผมก็แล้วกัน แล้วคุณรู้สึกว่า อุ้ย กลัวผมจะไปชอบคนอื่นจังเลย กลัวผมจะแบบนอกใจ กลัวอะไรก็แล้วแต่ พอคุณไปนั่งสมาธิ ผมท้าเลย กระโดดลงสลือสลือสลืออะไร กระโดดลงสะดือทะเลไปเลยนะครับผม แล้วก็ดิ่งมนุษย์ยูลงไปเลยนะ ให้สุดขั้วโลกเลย ไปขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ก็ได้ ไปไหนก็ได้ ความทุกข์และความขี้หึงตรงนั้นน่ะ คุณปล่อยวางได้ไหม ต่อให้ผมพูดว่า คุณครับ ผมถ่ายงานอยู่นะฮะ อย่าหึงผมเลยนะครับผม แล้วผมไม่ได้ไปไหนเลย ผมอยู่กับทีมงาน แล้วก็หลงรักผมเหรอ ชอบผมเหรอ เป็นแฟนกันไหม you know baby คุณหึง ต่อให้คุณรู้ว่าผมถ่ายงานอยู่ คุณก็โกรธ โกรธอะไรก่อน นี่แหละครับความทุกข์ มันพกความทุกข์ไปได้ทุกที่ทุกที่ทุกๆทาง พกเรื่องงาน พกเรื่องเจ้านาย พกเรื่องเงินเดือน พกเรื่องเพื่อนนินทากัน พกเรื่องทุกๆอย่าง อิจฉาริษยามากมายก่ายกอง การขี้หึงงมงายงงงวยอะไรก็ไม่รู้ นะ ทีมงานผมจะหงายหลังตกลงไปเปล่า ผมก็เป็นห่วงเห็นไหม เป็นห่วงแต่ไม่ได้ทุกข์ไง ถ้าตรงไปผมก็จะถ่ายรูปคลิปวิดีโอลงมาเลย ว่าจมไปในขี้เลนยังไงนะครับ ผมจะไม่ทุกข์เลย ผมจะหัวเราะกัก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 เลยนะ คือมันเป็นอย่างนี้ การที่จะเข้าไปสู่ฌาน 1 2 3 4 และกลับมา 4 3 2 1 เนี่ย มันเป็นการเดินหน้าและถอยกลับเป็นไหม เหมือนกับคุณน่ะเดินเข้าไปอยู่ในความสุข แล้วคุณเดินหน้าอย่างเดียว จนลืมว่ามันมีความทุกข์ไหม แล้วคุณหาความทุกข์ตรงนั้นไม่เจอ พอคุณหาไม่เจอ มันก็ไม่ได้ต่างกับอะไรกับการฝึกฌานสมาบัติต่างๆนะครับ การเข้าฌานเนี่ยมี 16 ชั้นเลยนะ ทั้งโลกมนุษย์ โลกด้านบนนะครับ ที่คุณคิดว่าเป็นสวรรค์กันนั่นแหละ แล้วก็ด้านล่างพื้นพิภพที่เป็นนรกอเวจี มันมีจริงๆ แต่ไม่รู้จะอธิบายให้คุณฟังว่ายังไง ผมอยากจะบอกว่ามันไกลมากเส้นทางเหล่านั้นนะฮะ แล้วมันก็ ใกล้มากเช่นเดียวกัน มันทั้งไกลทั้งใกล้ ถ้าคุณมองว่ามันไกล มันจะไกลโพ้น ถ้าคุณมองว่ามันใกล้ จิ๊ดหนึ่ง คุณแค่เดินแล้วไปบิดลูกกลอนประตู คุณได้ขึ้นสวรรค์แล้ว การฝึกมันยาก แต่การไปอ่ะ จริงๆมันง่าย คือ การที่จะไปถึง เรื่องตรงนี้ มันก็เกี่ยวเนื่องกับการทำสมาธิมันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับถ้าผมอยากจะบอกตรงนี้ว่า ดีใจนะที่ คนที่ตามช่องผมแล้ว คลิก นะครับแล้วก็เอาไปใช้ได้จริง แล้วก็เอาไปทำแบบวัยรุ่นยุคใหม่นะครับ ที่ไม่ได้ผิดหรือไม่ได้หลงฌานไม่ได้หลงผิดหลงงมงายหลงงมงวยอะไรผมก็ไม่ได้พาให้คุณผิดลู่ผิดทาง นะครับเพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยผมก็ ฝึกฝนด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ บอกตัวเองนะ ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่และสิ่งที่เรากำลังทำรายการอยู่ มันเป็นอะไรที่ เรา ทำได้จริง แล้วก็ทำเอง ฝึกเอง รู้เอง แล้วมันดันรู้ถูกต้องไงก็เลยมาบอกถ้ามันผิดน่ะผมก็ต้องไปเรียนรู้ใหม่ ผมก็คงไม่กล้าเอามาพูดในรายการนะครับ มันติดตัวมา ไอ้คนที่ติดตัวมาจะได้เปรียบนิดนึง แล้วก็มาฝึกฝนเพิ่มเติมเล็กน้อยนะ แล้วก็พาให้คนต่างๆไม่หลงงมงายนะครับ ในจุดที่มันเป็นเรื่องจริง พระพุทธเจ้าท่านสอนง่ายมากท่านไม่ได้สอนอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ถ้าคุณอ่านดีๆถ้าคุณศึกษาดีๆคุณจะรู้ว่าท่านน่ะ ให้เราโฟกัสอยู่ในจุดจุดหนึ่งแค่ความดีนะครับ มีความดี พกไว้เป็นอาวุธในตัวเองแต่อย่าพกความอ่อนไหว นะครับ ความอ่อนไหวตรงนั้นหมายถึงว่าถ้าเราอ่อนไหวไปในทางใดทางหนึ่ง การเดินทางสายกลางอย่างที่ผมเดินเข้ามานั่งเก้าอี้เนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ การฟังในข้อมูลต่างๆมันก็จะไม่เข้าใจ ในการที่เขาสอน ใน เขาเรียกว่าในบทเรียนต่างๆแล้วกันนะผมขอใช้อย่างนี้ในบทเรียนต่างๆหรือผู้สอนต่างๆ เขาพยายามถ่ายทอดให้มันถูกต้อง เขาพยายามถ่ายทอดให้มันเข้าใจแต่ว่าอาจจะยังยึดอยู่ใน ภาษาบาลีภาษาสันสกฤต จึงทำให้เข้าใจยากและเข้าถึงวัยรุ่นได้ยาก แล้วการเข้าถึงวัยรุ่นง่ายๆพระสงฆ์ท่านก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันผิดวินัยสงฆ์อีก จะไปทำให้มันดูคึกครื้นตลกครื้นเครงก็จะผิดวินัยไปอีก นะครับท่านก็เลย ถ้ามีช่องประมาณอย่างนี้เราไม่ได้พายใครหลงผิด นะครับไม่ว่าจะเป็น กระทรวง ศาสนากรมศาสนาอะไรเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรผมเพราะผมไม่ได้ทำให้ใครหลงผิดแล้วก็มา ทำอะไรให้มันผิดอ่ะหรือบิดเบี้ยวไปในศาสนาใดๆทั้งสิ้นนะครับ บอกตรงๆเลยว่าตอนเนี้ยนะ ผมอะ Chillax23 มาก พูดเลย เพราะว่า ไม่ได้พกความทุกข์มานะครับแล้วก็ไม่รู้จะทุกข์ไปเพื่ออะไร ถ้าเรามีความทุกข์เราขจัดได้ยังไงอยู่ที่คน ฌานก็เหมือนกัน จะไปขึ้นฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4แล้วกลับมา4 3 2 1ได้ยังไงก็อยู่ที่คน สอนไม่ได้ ทำเอง ลงมือทำ บอกไปแล้วว่ามันคืออะไร ก็ลองทำดูค่อยๆทำ แล้วก็ไม่ต้องกลัว ว่า พอขึ้นฌาน2แล้วโดนขอส่วนบุญจากญาติพี่น้องก่อนเลยอันดับต้น จากสัมภเวสีหรือว่าจากเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน หรือว่าไปฌาน3แล้วมันเจ๋งยังไง นะ ไปฌาน4แล้วมันเจ๋งยังไงเด็กๆวิ่งมานะไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาคือส่วนประกอบของชีวิต นะ เขาคือส่วนประกอบ ของชีวิตนะ เป็น รุ่นใหม่ ที่จะเติบโตต่อไปน่ารักเห็นไหมเดินก้มหัวได้น่ารักด้วยเห็นปะล่ะ สุดยอด นะครับ มันเป็น สิ่งเร้า ชนิดหนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นแล้วผมชอบมากเวลาผมถ่ายทำอะไรเงี้ยแล้วผมชอบมาก นะ มันธรรมชาติดี นะครับไม่ต้องจริตเยอะนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราปรุงแต่งนั่นแหละมันเกิดความทุกข์ สิ่งที่เราไม่ปรุงแต่งแบบเมื่อกี้เนี่ยมีความสุขมาก น้องๆเขาวิ่งไปนะผมรู้สึกว่า น่ารักดีนะครับจริงๆเขาเป็นพี่ผมหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยไปเรียกเขาน้องๆนะครับ อุ้ยตายนะฮะ สนุกไหม มีความสุขไหม ขอให้ EP นี้เป็นอีก EP หนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเบาสบายมันโล่งมันรู้สึกดีมันรู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่มีความสุขมันรู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่ ผมพามานั่งอยู่ในธรรมชาติก็คือธรรมะ แล้วก็ คุณจะเข้าฌานไหนก็ได้ คุณจะไม่เข้าสักฌานก็ได้ หรือคุณอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะก็คอมเมนต์มาที่เรื่องเล่า2โลกได้เลยถ้าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะฮะเพราะว่าผมยินดีรับฟังนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยถ้าเกิดว่าคนดูแล้วใช้สติปัญญาในการดูจะรู้ว่าผมกำลังให้คนดูเรื่องเล่า2โลกแบบมีสติปัญญามีความคิดแล้วก็มีมุมมอง มีโลกทัศน์ แล้วก็ไป ด้วยความเป็นวัยรุ่นน่ะ เอาไปใช้ปรับใช้กับชีวิตประจำวันแม้แต่คุณนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะทำงานทานข้าว นอน เลี้ยงลูก อยู่กับสามีภรรยานะครับ มีครอบครัวหรืออะไรก็ตาม ก็ขอให้ EP นี้ ทำให้คุณมีความสุข และ สิ่งเร้าต่างๆ ปล่อยให้เขาไหลเข้ามา แล้วขจัดมันให้ไปหมดสิ้น ค่อยๆทีละอย่างทีละอย่าง ความทุกข์เหล่านั้นจะค่อยๆหายไปจากตัวคุณ การเข้าฌานสมาบัติต่างๆ คุณจะเข้าใจด้วยตัวคุณเอง 1 2 3 4 แต่ไม่ใช่ 1 2 3 ปลาฉลามขึ้นบกนะ ไม่ใช่นะ คนละอันนะ 1 2 3 4 4 3 2 1 ลงมา แล้วมันจะคลิก แล้วคุณก็จะเข้าฌานสมาบัติได้ โดยที่คุณจะรู้ว่าอะไรคือพระนิพพานที่คุณกำลังตามหาอยู่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญทุกท่าน สวัสดีครับ ฝากเรื่องเล่า2โลกไว้ด้วยนะ ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าต้นไม้ที่ผมกำลังยืนกอด เกาะ เคาะแคะเขาอยู่ตรงนี้เขามี ลูกเทวดาไหมนะครับ ลากแก้วนี้ลงลึกเลย นะจะให้ความรู้นิดนึงป่าโกงกางเนี่ยถ้าเอาคุณเรือยอชต์มาจอดนะผมบอกเลยว่า คุณ จะปลอดภัย ในป่าโกงกางเพราะว่าธรรมชาติของป่าโกงกางนั้นเขาจะต้านทานลม แล้วก็กำลังแรงของ น้ำ แล้วคุณสามารถเอาเรือยอชต์มาผูกเชือกไว้เลยนะถ้าคุณมี นะแต่ผมไม่มีไง ก็เลยบอกไว้เป็นความรู้ นะเรื่องเล่า2โลกวันนี้ อยากจะให้คุณรู้สึกถึงธรรมชาติที่อิ่มเอมใจ และ เรื่องของ ฌาน แล้วก็ ขี้เลนสะดือทะเล อย่าเอาทุกข์ติดไปด้วยนะเพราะว่ามันจะทำให้คุณไม่หลุดพ้นไงไอ้คำว่าหลุดพ้นเนี่ยก็ไม่เท่เนาะ มันไม่ได้เรื่องเท่ๆมันก็แค่เป็นเรื่องที่จะบอกคุณว่า หลุดออกไปจากความคิดของตัวเองแล้วก็อย่าไปเอาความคิดของคนอื่นมาใส่ในหัวกบาลตัวเองมากนักเพราะมันจะทำให้คุณเป็นทุกข์ ขอให้พีนี้และนกนางนวลทั้งหลาย <laughs> แล้วก็ เนี่ยธรรมชาตินะแล้วก็ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาในป่าชายเลนแห่งนี้นะครับ ได้ กุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าและทีมงานได้ไปในทุกทิศทุกทางนะครับ ไม่ว่าลมจะแรงขนาดนี้ผมก็จะแผ่เมตตาให้เขาแล้วนะ จะมาตะเนะทุกคนครับ